จ้าเพื่อนๆค่ะ Orthwanwaan พากลับบ้านนะคะ ไปวัดมาแล้ว ตอนนี้น่าจะบ่าย 2 26 นาทีค่ะ ได้เวลากลับบ้านเราแล้ว รถเยอะมากเลยค่ะ น่าจะถึงบ้านช้ากว่าปกตินิดนึงค่ะ เพื่อนๆค่ะ น่าจะช้ากว่าปกตินะคะ รถก็เยอะ อากาศดี อากาศแจ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ แจ่ม แจ่มมากมาย ค่ะ ท้องฟ้าสว่างไสวดีมากๆเลย ดูฟ้าไปก่อนเนาะ ดูฟ้าไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เอาที่แบบวิวสวยงามนะคะเพื่อนๆนะ อย่าซีเรียสกันนะคะ ไปติ๊งต้องไปกับ Orthwanwaan ด้วยเพื่อนๆ ไป ปะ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  รัวๆไปกันค่ะ ผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆค่ะ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายเพื่อนๆ Orthwanwaan พาไปเที่ยวดูท้องฟ้าสิ ท้องฟ้าเดียวกันไหมอะ จากบ้านเพื่อนๆกับบ้าน Orthwanwaan Orthwanwaan ว่าน่าจะเหมือนๆกัน แดดบ้าง ฝนบ้าง เมฆบ้างใช่ไหมคะ นะคะ เพื่อนๆคะ Orthwanwaan ก็ต้องขอขอบคุณมากมายที่ให้กำลังใจและติดตาม Orthwanwaan มานะคะ เดี๋ยว Orthwanwaan จะพาไปอีกถนนหนึ่ง พอมันตัดลงไปมันจะสวยมากๆเลยเพื่อนๆ จะสวยมากๆ โอ้ย มีแต่ท้องฟ้า ค่ะ ไปกันเพื่อนๆค่ะ ไปต่อ ไปต่อ ไม่รอแล้วนะจ๊ะ ไม่รอ ไม่รอ ไม่รอนะคะ ตะวันเธอก็สวยจริงๆ ตะวันสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงาม ไปกันค่ะ ไป สวยมากสวยน้อยเลือกเอานะคะเพื่อนๆค่ะ สวยมากสวยน้อยเลือกเอานะคะ เราอยากให้โลกของเราสวยขนาดไหน เราก็จัดสรรไปตรงนั้นเลย เพราะว่าท้องฟ้ามีแล้ว ต้นไม้ใบหญ้าก็มีแล้ว ใช่ไหมคะ <laughs> ว่าตาม Orthwanwaan นะคะ จัดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ จัดไป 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 ไปกัน ขอบคุณค่ะ